ตอนที่ 9 เลขานุการผี นี่เป็นเหตุการณ์อีกตอนหนึ่งของนายทองคำที่ได้เร่ร่อนไปทำงานเป็นคนใช้สนิทเสมอด้วยเลขานุการของท่านเศรษฐีผู้หนึ่ง ครั้นเมื่อเศรษฐีนั้นได้สิ้นบุญไปนายทองคำก็ไม่สมัครจะอยู่ทำงานกับนายใหม่จึงมาอยู่กับเพื่อนๆเร่ร่อนหางานทำต่อไป ผมได้อาศัยอยู่กับเพื่อนหลายเดือนหลังจากนายห้างได้สิ้นบุญไปผมก็อยู่กับเพื่อนไม่กล้าจะอยู่กับนายใหม่ผู้มารับมรดกจะดีหลายประการใดผมพอมีเงินทองใช้จ่ายอยู่บ้างโดยนายท่านให้ใช้เสมอๆและเหลือเก็บไว้ทั้งเงินเดือนของผมก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรนักจึงมีเงินเหลือเก็บอยู่มากพอใช้แต่คนเรานี้ไม่ได้ทำงานนั่งๆนอนๆอยู่เฉยๆจะได้หรือน่าเกลียดสำหรับวงสังคมไม่ว่าต่ำและสูงจะมีงานสูงงานต่ำแค่ใดเหมาะแก่ใจก็ควรทำผมจึงเที่ยวหางานอยู่เรื่อยมาและความสมัครใจนั้นชอบอยู่กับท่านผู้ใหญ่สมัครรับใช้ท่านครึ่งครึ่งคนใช้ครึ่งครึ่งเลขานุการช่วยเบามือท่านเมื่อพอมีความสามารถจะทำได้ก็พอดีมีท่านผู้ใหญ่คนหนึ่งจะเดินทางไปประจำต่างประเทศเมตตาผมจึงได้เขียนจดหมายให้ผมถือมาสมัครงานกับท่านเจ้าขุนซึ่งเป็นเพื่อนรักกับท่านและเวลานี้ผมได้มายืนอยู่หน้าบ้านนี้แล้ว เอื้อมมือกดกริ่งที่ข้างประตูบ้านสันติสุขอยู่ 2-3 ครั้งแต่ยังไม่มีใครออกมารับผมเลยถือโอกาสมองข้ามกำแพงบ้านนั้นเพื่อสำรวจฐานะเห็นเป็นบ้านใหญ่โตมโหฬารบอกฐานะดีและบ้านข้างๆติดกันนั้นเล่าก็ดูมีฐานะดีเท่าๆกันอยู่ติดกันชั่วกำแพงกัน บ้านที่ผมจะมาหานี้มองข้างกำแพงก็เห็นสภาพของตึกได้ดีว่าใหญ่โตคล้ายวังเจ้านายชะตาผมหนีไม่พ้นบ้านโบราณใหญ่ๆแบบพระตำหนักเจ้านายตัวตึกปล่อยเถาไม้เลื้อยเกาะขึ้นเบื้องสูงเพื่อทำความเย็นหรือเล่นศิลปะชนิดบ้านเป็นสวนพฤกษศาสตร์ร่มเย็นมีศิลปะไปอีกแบบหนึ่งหน้าต่างตอนบนของตึกปิดไม่เปิดเหมือนบ้านใกล้เคียงผมนึกเดาถึงอุปนิสัยใจคอเจ้าของบ้านว่าการไม่ทำตัวโออาคลึกคลื้นคงเป็นคนมีนิสัยคล้านต่อวงสังคมชอบอยู่อย่างสงบคลุกอยู่กับตู้หนังสือนานาประเภทการปิดหน้าต่างหมดทุกช่องอาจไม่ใช่ตึกตอนบนอาศัยคงชอบอาศัยข้างล่างอยู่มากกว่าคงไม่ใช่เป็นมนุษย์เห็นแก่ตัวหรือเข้มงวดมัธยัสถ์ผิดธรรมดาชนถ้าหากจะเป็นอย่างประการหลังการมาสมัครงานของผมเห็นจะลูกผีลูกคนเสียแล้วกระมัง ข่าวว่าเจ้าบ้านนี้เป็นคนมั่งคั่งอยู่ใจคอไม่ค่อยดีว่าจะถูกสอบวิชาอย่างไรบ้างอุ่นใจอยู่นิดหนึ่งที่จดหมายที่ถือมานี้คงทำหลักฐานได้ดีพอที่จะไม่ต้องสอบอะไรกันมากนักนึกอยากจะแกะซองออกอ่านเสียก่อนว่ามีข้อความอย่างใดบ้างแต่เกรงซองจะมีพิรุธว่าถูกแกะและทั้งเสียมารยาทที่แกะซองจดหมายผู้ใหญ่ที่ผนึกไว้ ดูในช่วงเวลา5 นาทีซึ่งนานเหมือน1 ปีก็มีเสียงถอดสลักประตูและบานประตูก็เปิดออกช้าๆผมรีบติดกระดุมเสื้อให้เรียบร้อยเพื่อให้มีสง่าบ้างเล็กน้อยที่จะตัดไม้คมน้ำนายประตูไว้ก่อนว่าฉันไม่ใช่คนของานต่ำๆนะจ๊ะแต่ น่าประหลาดใจจริงบ้านนี้ประตูเปิดแล้วไม่เห็นมีใครโผล่หน้าออกมาดูว่าใครมากดกริ่งประตูผมยืนนิ่งงันไม่กล้าโผล่เข้าไปแต่ครั้นรอคอยตั้งหลายนาทีไม่ได้ความอดใจไม่ไหวก้าวพ้นธรณีประตูเข้าไป เลี้ยวซ้ายแลขวาหาผู้เปิดประตูเพื่อเจรจากันแต่ไม่ยักมีใครสักคนบ้าแปลกจริงบ้านนี้มีระเบียบอะไรของเขา ผมยืนอยู่กับที่เรื่องที่ควรกลัวและต้องระวังคือสุนัขบ้านใหญ่ๆอย่างนี้จะไม่มีสุนัขย่อมเป็นไปไม่ได้และถ้ามีก็อย่างตัวโตๆทีเดียวเข้ามาสิ มีเสียงจากบนตึกร้องเชิญมาเป็นเสียงของชายห้าวๆกังวานออกมาผมสะดุ้งเหลียวดูตึกใหญ่โตมีเถาไม้เลื้อยคลุมห้อยบังสายม่านคนภายนอกมองเห็นคนภายในยากผมงงงันอยู่เป็นครู่เพราะไม่คิดจะถูกเชิญจากคนบนตึกแทนที่จะเป็นคนเปิดประตูหรือคนรักษาสวนประจำบ้าน มีแปลกๆเจ้าคนเปิดประตูแอบไปไหนเสียให้ท่านเจ้าบ้านเชิญเองผมว่าเสียงนั้นเป็นเสียงเจ้าบ้านแน่ๆเพราะกังวานเสียงบอกบุคลิกเป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์ ผมค่อยๆเดินใกล้ตัวตึกเข้าไปอย่างช้าๆพลางแหงนหน้าขึ้นมองไปตามเสียงที่ได้ยินภายใต้เงาร่มของไม้เลื้อยมีชายผู้หนึ่งยืนอยู่ที่เฉลียงตึกท่านผู้นั้นมีอายุราว50เศษแก้มตอบตาลึกหวีผมเรียบปากคาบกล้องยาเส้นลักษณะนี้คือเจ้าบ้านแน่ๆผมยกมือก้มศีรษะไว้อย่างนอบน้อมท่านผู้นั้นก้มศีรษะรับน้อยๆแล้วผายมือให้ไปทางบันไดที่จะขึ้นตึกผมก้าวขึ้นไปสุดบันไดตรงห้องรับแขกพอดีแต่ห้องนั้นไม่ค่อยสว่างนักแม้กว้างใหญ่เป็นห้องโถงแต่ประตูหน้าต่างด้านในปิดหมดผมเหลียวดูว่าจะมีคนใช้มาเปิดหน้าต่างหรือไม่แต่ก็ไม่มีเลยจนเสียงไอเบาๆอย่างเป็นหวัดของเจ้าของบ้านที่เดินตรงมายังผมเงียบลงเจ้าบ้านพ่นควันบุหรี่นิดหน่อยผายมืออีกให้ผมเข้าห้องรับแขกห้องนี้เพดานสูงอากาศเยือกเย็นดีโต๊ะเก้าอี้ราคาแพงวางไว้ยังเป็นระเบียบแต่มีฝุ่นจับทั้งนั้นมีภาพสีน้ำมันใหญ่ติดไว้ทุกด้านอย่างบ้านท่านผู้มีบรรดาศักดิ์แต่จะเป็นภาพอะไรมองไม่ถนัดเพราะอากาศมืดทึบ ท่านชี้เก้าอี้ให้นั่งผมมองดูเก้าอี้ที่เต็มไปด้วยฝุ่นนิดหนึ่งถ้าผมจะเอาผ้าเช็ดหน้าปัดก็ดูเป็นการหมิ่นเจ้าบ้านถ้าไม่นั่งก็เข้าทำนองเดียวกันเลยนั่งทั้งที่มีฝุ่นเจ้าบ้านก็นั่งลงอย่างเก้าอี้อีกตัว เธอมีธุระอะไรจ๊ะ ถามช้าๆดวงตาโหลลึกและคมดังเหยี่ยวจ้องดูผมยังค้นความจริงก่อนคำตอบผมไม่ตอบในทันทีรีบก้มตัวลงส่งจดหมายให้ท่านท่านรับไปอ่านอยู่ครู่เงยหน้าขึ้นมองผมพร้อมยิ้มน้อยๆผมหลบสายตาที่แข็งคมแม้จะยิ้มก็เป็นยิ้มที่มีอำนาจน่าเกรงขามเขาหน้าบอกความเป็นมนุษย์เลือดเย็นแต่เฉียบขาด เธอชื่อทองคำหรือ ครับผม ผมตอบแล้วก้มตัวลงเล็กน้อย เธอเป็นคนมีหัวใจมั่นคงดีหรือ ผมรู้สึกอึกอักบ้างเล็กน้อยที่ถูกถามดังนั้นไม่แน่ใจว่าหมายความว่าประการใดจะหมายถึงเป็นคนซื่อไม่ซื่อใจคอรวนเลทิ้งงานไม่มือไวใจเร็ว กระผมมั่นคงดีครับผม ผมตอบไปทีก่อนท่านผงกศีรษะรับน้อยๆ เมื่อไหร่เธอจะมาได้ฉันอยากทดสอบความมั่นคงเธอสักหน่อยผมเริ่มหนักใจขึ้นทันทีจะถูกสอบความมั่นคงมันหมายถึงแค่ไหนวิชาแน่นหรือไม่แน่นกระมังหรืออะไรกันแน่ กระผมความรู้น้อยครับไม่ทราบจะเพียงพอจะรับใช้ใต้เท้าได้หรือไม่ ผมตอบกันตัวเข้าไว้ก่อนอ๋อเธออาจจะนึกถึงหน้าที่กระมังที่ฉันพูดว่าจะสอบเปล่าเลยงานของเราไม่มีอะไรมากเชื่อว่าเธอต้องทำได้แต่ฉันจะสอบอย่างอื่นเพราะเกรงว่าบางสิ่งบางอย่างเธอไม่กล้ารับหน้าที่ได้เหมือนคนก่อนๆที่ลาออกไป ท่านพูดอย่างเคร่งขรึมตรึกตรองผมอึ้งอยู่และรำพึงว่าอะไรที่จะสอบและมีคนลาออกไปแล้วหลายคนอึดอัดใจอยากจะถามแต่เมื่อท่านผู้ใหญ่ไม่พูดก็ไม่เหมาะจะถามเอาเถอะถ้าเธอมาวันหลังเธอรู้เองว่าฉันจะสอบอะไร ท่านพูดช้าๆตามนิสัยเธอจะมาได้เมื่อไหร่หยุดพูดแล้วจุดกล้องยาเส้นสูบพรุ่งนี้ครับผม ผมตอบโดยกระหายที่จะรู้ว่าจะถูกสอบอะไรรอไปนานวันก็กลุ้มใจจะสอบได้ไม่ได้ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป ดีทีเดียวฉันต้องการเหมือนกันเร็วได้ก็ดี เมื่อผมลาท่านแล้วก็ออกเดินมาตามถนนโรยกรวดหัวใจยังฝังอยู่ที่ท่านเจ้าบ้านไม่รู้หายเป็นมนุษย์แปลกและน่ากลัวซึ่งผมไม่เคยพบคนอย่างนี้มาก่อนใครๆก็พูดว่าท่านร่ำรวยแต่ทำไมไม่บำรุงบ้านช่องให้สะอาดผู้คนไปไหนกันหมดถ้าผมจะโดนที่นั่งเลขานุการเถื่อนเสร็จแล้วกระมังคือทำหน้าที่ปัดกวาดบ้านช่องเสร็จไปแล้วเพราะนั่งพูดกับท่านก็หลายนาทีไม่เห็นมีวี่แววของคนในบ้านเลยพอคนเปิดประตูรับแล้วหายไปเสียเฉยๆครั้นแล้วจะกลับนี่ประตูก็คงเปิดอยู่อย่างเดิมไม่มีการปิดกันละผมก้าวพ้นธรณีประตูแล้วออกเดินโดยไม่สนใจว่าใครจะปิดไม่ปิดก็ช่างใครแต่แล้วก็ได้ยินเสียงประตูปิดดังแอดผมรีบหันไปดูทันทีเพื่อดูหน้าคนปิดประตูบ้าๆนั่นสักหน่อยว่ามันจะมีหน้าตาอย่างไรจึงทำอะไรแปลกๆอย่างนั้นแต่ผมดูไม่ทันประตูปิดแล้ว พี่กลบ้านนี่ ผมนึกในใจแล้วเดินดุ่มๆกลับแต่เกิดนึกขึ้นได้ว่าผมกำลังมาหาเวรใส่ตัวบ้านนี้ไม่มีคนแน่ๆนอกจากเจ้าบ้านคนเดียวพอผมกดกริ่งประตูเจ้าบ้านก็แอบมาเปิดเองนั่นแหละเพราะกะเวลาดูหลังจากกดกริ่งแล้วมันนานนักกว่าประตูจะเปิดเจ้าบ้านต้องมาเปิดเองเรารีบหลบไปโดยไว้เหลี่ยมคูว่ามีคนใช้ที่แท้ก็ตัวคนเดียวทั้งนั้นบนบ้านจะหาใครสักคนก็ไม่มีอิตานี่คงเค็มชะมัดแต่จะอย่างไรกันแน่ผู้ที่เมตตาผมฝากให้ผมมาทำงานก็บอกว่าท่านเป็นคนใจดีมากมันจะอย่างไรกันแน่แต่ผมรับปากเขาไว้แล้วดีชั่วก็ต้องมาผมไม่เคยท้อถอยและเสียคำพูดกับใครเลย รุ่งขึ้นผมตรงมาบ้านนี้อีกแล้วมีการเปิดประตูแบบเดิมอีกผมแน่ใจแล้วว่าเจ้าบ้านเปิดเองแล้วกลับไปนั่งวางท่ารับแขกอยู่บนตึกผมจึงดันบานประตูปิดให้เองแล้วตรงขึ้นตึกเลยแล้วพบท่านเจ้าบ้านนั่งอยู่ที่ห้องรับแขก เธอตรงเวลาดีมากพ่อหนุ่มท่านทักก่อนผมย่อตัวลงไหว้ท่านแล้วนั่งเก้าอี้ท่านเสือกกล่องบุหรี่ให้จุดสูบผมเปิดกล่องเงินใหญ่หยิบขึ้นจุดสูบ ฉันจะสอบเธอละ ท่านพูดขึ้นเฉยๆแล้วลุกขึ้นยืนผมก็ลุกขึ้นบ้างทั้งๆไม่รู้จะถูกสอบอะไรท่านเดินไปช้าๆและเบาด้วยรองเท้าแตะพื้นยางทำให้ไม่เกิดเสียงท่านขึ้นบันไดตึกจะไปชั้นบนผมก็เดินตามหลังไปช้าๆขึ้นบันไดหินอ่อนมีลมพัดมาทางช่องบันไดเป็นวูบคล้ายลมหนาวระหว่างที่เดินตามไปอย่างงงๆนั้นผมผ่านใยแมงมุมไปหลายตอนอะไรกันนี่ชั้นบนเจ้าบ้านคงไม่ได้ขึ้นเลยจึงเป็นดังนี้แน่นอนที่สุดท่านอยู่คนเดียวในตึกที่ใหญ่ราวปราสาทนี้พอเราขึ้นสุดบันไดก็พบห้องโถงที่ไม่ได้ปิดประตูผมมองเข้าไปข้างในอากาศสลัวสลัวเป็นห้องที่มีการตกแต่งอย่างประณีตมีกระหนกฝรั่งตามข้างฝาเป็นบางแห่งมีช่อไฟติดตามผนังและเพดานอยากย้ายจับลุงลังไปหมดฝุ่นจับหนาเกลอะตายแน่ผมถ้ามาอยู่จริงๆเรื่องนี้เห็นจะเป็นผมแน่แล้ว ท่านเดินนำผ่านห้องโถงไปแล้วเลี้ยวเข้าอีกห้องหนึ่งที่มืดตื้อแต่ท่านรีบเปิดหน้าต่างโดยเร็วจึงมีแสงสว่างขึ้นสิ่งแรกที่พบคือห้องเก็บศพคุณพระช่วยโลงศพอะไรกันนั่นทำด้วยกระจกวางอยู่บนเตียงมีที่บูชาธูปเทียนดอกไม้ที่แห้งแล้วอยู่ตามที่โลงกระจกทำให้เห็นศพภายในห่อผ้าขาวไว้มัตราสังแต่ตอนหน้าของศพไม่มีผ้าปิดจึงเห็นหน้าศพที่แห้งๆเขียวๆเหลืองๆคงฉีดฟอร์มาลีนไว้ผมพูดไม่ออกยืนงันนี่เองข้อสอบของผมท่านจะสอบความมั่นคงว่าผมจะอยู่กับท่านได้หรือไม่ในบ้านที่มีศพเก็บอยู่ดังนี้มีหน้าเล่าท่านว่าคนก่อนๆลาออกหมดก็เหตุนี้เอง นั่นคือพ่อของฉันท่านเจ้าคุณพูดแล้วยืนถอนใจยาวอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงเดินไปอีกห้องหนึ่งผมรีบเดินติดเข้าไปด้วยรังเกียจการเดินอยู่ข้างหลังและห่างท่านมากนักโดยที่ในห้องนั้นมีศพอยู่และเป็นโลงศพที่น่าเกลียดน่ากลัวมองไปก็เห็นศพนอน ท่านเจ้าคุณหันมามองดูผมอย่างช้าๆแล้วยิ้มอย่างรู้ใจผมผมยิ้มรับอย่างเศร้าๆรู้สึกอายที่ท่านจับได้ว่ากลัวเธอคงจะกลัวละสิ ผมยิ้มแห้งๆพูดไม่ออกเอาเถอะยังใหม่อยู่ท่านว่าต่อไปแล้วเดินนำผมย้อนกลับลงมาบันไดหินอ่อนกลับมานั่งยังห้องรับแขกตามเดิม คืนนี้ฉันอยากให้เธอนอนกับฉันที่นี่สักคืนเพื่อทดสอบความมั่นคงความจริงงานบ้านฉันไม่มีอะไรมากนักแต่บ้านมีศพคาบ้านอยู่คนบางคนจึงกลัวไม่กล้าอยู่กับฉันได้ถ้าเธอมั่นคงพอพรุ่งนี้เธอไปขนของมาอยู่กับฉันได้เลย ผมพูดอะไรไม่ออกแต่ความจริงแล้วก็เห็นว่าไม่เท่าไหร่การมีศพคาบ้านนั้นก็มีกันอยู่หลายๆบ้านเฉพาะที่มีฐานะมั่งคั่งเขาก็อยู่กันได้แต่ต้องหลายคนหน่อยถ้าบ้านเล็กๆก็ไม่น่ากลัวแต่บ้านใหญ่อย่างนี้ออกจะสะเทือนใจบ้างตามฉันมา ท่านพูดฉันจะให้เธอดูห้องพักของเธอ ผมลุกเดินตามท่านไปโดยไม่ได้คัดค้านเลยใจคอลอยๆทำไมชะตาผมจึงโดนเข้ากับผีๆสางๆอย่างนี้เสมอๆโดนมาบ่อยๆก็น่าจะเคยชินบ้างแต่ใจมันยังไม่แน่การที่ไม่คัดค้านอะไรก็โดยว่าเกิดความอายลูกผู้ชายจะกลัวเสียทุกเรื่องก็ไม่สมชาติเกิดเลยทำใจทื่อๆอย่างนั้นเองจะกลัวก็ไม่ใช่จะไม่กลัวก็ไม่เชิงเล่นท่าเล่นทีของชายชนิดท่าดีทีเหลวไปพลางๆก่อนคิดแก้ไขค่อยว่ากันทีหลัง ท่านพาผมเดินมาถึงห้องหนึ่งในห้องนั้นมีเตียงนอนโต๊ะเขียนหนังสือตู้หนังสือและเก้าอี้นอนพร้อม ห้องนี้สบายดีเธอนอนเล่นไปก่อนฉันจะไปทำงานทางด้านโน้นค่ำๆจะมาพร้อมกันและรับประทานอาหารด้วยกันนอนเล่นให้สบายเถอะหนังสือในตู้มีอ่าน ท่านพูดแล้วจากไปโดยไม่ได้ถามความสมัครใจว่าผมยินดีทำงานกับท่านหรือไม่ท่านโมเมเอาอย่างบังคับผมโค้งศีรษะและตอบออมแอม เป็นพระคุณที่สุดครับผม พอท่านเจ้าคุณหายไปแล้วผมทิ้งกายลงยังเก้าอี้ถอนใจยังอ่อนเพลียตั้งคำถามกับตัวเองนี่ผมมาทำไมและอะไรจึงต้องมารับหน้าที่ในที่ที่ไม่น่าจะเกิดความสุขแก่ตัวอย่างนี้เล่าไปแบกไปหามขุดดินทำถนนยังได้มาหลงไอ้ตำแหน่งจอมปลอมอย่างนี้ทำไมกันเลขานุการก็ไม่ใช่เพราะความรู้ไม่พอลงท้ายก็เถื่อนๆครึ่งคนใช้ครึ่งเลขานุการมาลงตำแหน่งบ้าๆอย่างนี้นึกไปคิดไปแล้วสำรวจดูห้องที่กำลังนั่งอยู่รู้สึกมันเป็นห้องเกินฐานะตัวทุกสิ่งทุกอย่างมีราคาทั้งนั้นโต๊ะมุกเอ่ยตู้มุกเอ่ยเก้าอี้มุกฐานะอย่างผมไม่เคยมีและก็คิดว่าคงไม่มีในชีวิตในขณะที่สำรวจห้องนั้นเห็นแวบๆจากหางตารู้ว่าคนเข้ามาพอเหลียวไปพบหญิงคนหนึ่งถือถาดเงินมีถ้วยกาแฟและขนมปังเดินมาช้าๆก้มหน้าไม่มองดูผู้แปลกหน้าที่มาใหม่ดวงหน้าซีดเส้นผมหยาบขอบใจครับผมว่าเธอไม่พูดอะไรยิ้มน้อยๆอย่างซีดๆเมื่อวางถาดแล้วกลับออกไปอย่างเงียบๆในที่สุดก็รู้ว่าบ้านนี้ที่จริงมีคนเหมือนกันมิใช่จะมีแต่ท่านเจ้าคุณเท่านั้นแปลกดีเงียบเหมือนไม่มีใครอีกผมมองดูกาแฟแล้วดื่มไม่ลงนึกรังเกียจแม่หญิงคนถือถาดมามือเธอซีดแทบจะเสียวเขียวเชียวทำให้หวาดหวั่นโรคที่สุดเลยนอนอ่านหนังสือเล่นรอเวลาเจ้าคุณมาพบเมื่อท่านเสร็จงานแล้ว เสียงผู้หญิงคุยกันบ้างเบาๆในห้องถัดผมไปทีท่าเกรงเจ้าคุณเวลาท่านอยู่เลยพากันเงียบเสียงแต่พอท่านไปทางอื่นจึงคุยกันแต่ไม่ดังนัก ผมแงนมองดูเพดานห้องอีกทีเห็นหยากไย่เป็นระยะช่างกระไรคนที่นี่ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ทำไมปล่อยไว้ราวกับบ้านร้างเจ้าคุณก็ไม่ยักดุคนในบ้านที่เกียจคร้านอ่านหนังสือไปหยุดคิดอะไรไปความเย็นของตึกทำให้หลับไป เสียงสุนัขราว 4-5 ตัวเห่าและหอนกันอึงคนึงทางนอกตึกในห้องที่ผมนอนมืดสลัวจึงรู้ว่าหลับไปจนค่ำผมรีบลุกขึ้นขยี้ตาเปิดสวิตช์ไฟฟ้าพอสว่างเอาผ้าเช็ดหน้าแทนการล้างหน้าไม่กล้าเดินยุ่มย่ามไปหาน้ำล้างหน้าสุนัขส่งเสียงสักครู่จึงเงียบไปบ้านนี้คงกักสุนัขกลางวันพอค่ำก็ปล่อยออกจากที่กักกันคนบ้านนี้แปลกสุนัขเอ็ดอึงตะกี้ไม่ห้ามอยากย้ายลุงหลังก็ไม่กวาด สักครู่ใหญ่หญิงที่เคยเอากาแฟมาให้ได้เข้ามาบอกว่าท่านเจ้าคุณคอยในห้องรับประทานอาหารและท่านเชิญไปรับประทานอาหารด้วยกันผมหยิบเสื้อนอกใส่เรียบร้อยแล้วเดินตามหญิงคนนั้นไปพอถึงโต๊ะอาหารก็ชะงักนิดหน่อยเพราะที่โต๊ะนั้นนอกจากเจ้าคุณแล้วยังมีสุภาพสตรีหลายคนนั่งอยู่ท่านชี้เก้าอี้ให้นั่งผมนั่งลงตามสั่ง ดิฉันเกรงว่านายทองคำจะไม่กล้าอยู่นะคะคุณพ่อสตรีผู้หนึ่งในที่นั้นพูดขึ้นซึ่งชั้นแรกผมไม่กล้ามองเธอเพราะยังไม่ได้รับคำแนะนำให้รู้จักกันเมื่อได้ยินคำพูดนั้นผมชักหน้าชาที่ถูกเข้าใจว่าขลาดเห็นบ้านมีศพเขาหน่อยเลยปอดเสียความจริงรู้ว่ามีมากคนอย่างนี้ทำไมจะอยู่ไม่ได้ท่านเจ้าคุณหัวเราะหึ่ๆโดยไม่ออกความเห็นในขณะนั้นเองเสียงสุนัขเห่าและหอนขึ้นอย่างเยือกเย็นยิ่งกว่าตอนแรกเสียงบานหน้าต่างชั้นบนปิดดังปังพวกที่นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารมองตากันนิ่งเว้นแต่เจ้าคุณคนเดียวที่ก้มหน้ารับประทานอาหารยังไม่สนใจสิ่งใดตัวผมเองก็เฉยเพราะคนใช้คนใดอาจจะขึ้นไปปิดหน้าต่างแรงไปหน่อยแต่พวกผู้หญิงนิ่งเงียบทำให้ห้องนั้นเกิดความเงียบเสียงนกกลางคืนร้องอยู่บนยอดไม้น่ากลัวชั้นแรกผมออกขาดอยู่บ้างแต่ครั้นมาพบสุภาพสตรีเข้าเลยอายจะทำขลาดอย่างไรได้ผู้หญิงยังไม่กลัวเราเป็นผู้ชายจะกลัวได้หรือมีหน้าที่ต้องทำความอบอุ่นให้แก่พวกเธอจึงจะถูก ในระหว่างที่หยิบแก้วน้ำจะดื่มได้ยินเสียงฝีเท้าคนวิ่งอยู่หน้าเฉลียงตึกพอประเดี๋ยวก็ปรากฏภาพหญิงคนรับใช้คนเก่านั่นเองวิ่งเข้ามาหน้าตาตื่นกลัวโผล่เข้ากอดสุภาพสตรีที่นั่งอยู่ที่โต๊ะผมสะดุ้งเหตุการณ์นิดหน่อยเจ้าคุณผงะพวกผู้หญิงทั้งหมดตกตะลึงและงงงันผมเองก็ชักงันบ้างแต่เหลียวไปทางที่หญิงนั้นวิ่งมาเพื่อจะค้นหาสาเหตุว่าอะไรทำให้เธอตกใจทันใดนั้นเองผมก็เห็นชายแก่คนหนึ่งเดินผ่านเฉลียงไป คนแก่ผู้ชายครับผมบอกกับพวกในห้องผู้หญิงทั้งหมดมองตากันแล้วคลางเบาๆคนแก่หญิงคนหนึ่งในจำนวนนั้นพูดแกมคลางผมชักนึกหวั่นไหวถ้าเช่นนั้นคนแก่ผู้ชายที่เป็นคนเข้ามาในบ้านนี้ไม่มีแล้วใครเมื่อกี้ผ่านไปผมเห็นชัดผมเริ่มเข้าใจเหตุการณ์นึกถึงศพข้างบนถ้ารุนแรงอย่างนี้ก็เอาการอย่างนี้นี่เราท่านเจ้าคุณถึงว่าคนที่มาสมัครอยู่ด้วยลาออกไปหมดแต่ตัวผมนี่สิจะอยู่ได้หรือ อาหารหยุดชะงักลงโดยเรื่องที่เกิดขึ้นพวกผู้หญิงจับกลุ่มรวมกันหมดผมได้โอกาสก็พิจดูโฉมทีละคนเธอสวยแทบทุกคนแม้น่าจะซีดเซียวเพราะตกใจกลัวก็ยังมีเขาสวยอยู่มากท่านเจ้าคุณออกปากว่าจะไปส่งพวกผู้หญิงทั้งหมดยังห้องของเธอครั้นแล้วเราก็พากันออกจากห้องอาหารผ่านห้องรับแขกไปยังอีกด้านหนึ่งของตึกนั้นผมเดินนึกในใจไปว่าน่าสงสารพวกผู้หญิงเหล่านี้จริงๆแต่พวกผู้ชายอกสามศอกก็ยังปอดสั่นพอถึงยังห้องหนึ่งซึ่งติดอยู่กับรั้วบ้านผู้มีอันจะกินอีกบ้านหนึ่งที่ต่อไปพวกผู้หญิงก็กรูเฮกันเข้าห้องหมดเหลือแต่เจ้าคุณกับผมสองคนเดินกลับมาเจ้าคุณสั่นศีรษะ ฉันรำคาญจริงๆอยากส่งพวกนี้ไปอยู่ที่อื่นให้หมด ท่านพูดพลางเดินพลางผมไม่ได้ตอบว่าอะไรนึกอยู่ว่าพวกผู้หญิงไปหมดผมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันถ้าพวกผู้หญิงอยู่ผมจะกล้าอยู่ได้บ้าง พอมาถึงห้องรับแขกเจ้าคุณจุดยาเส้นพ่นควันขโมงแล้วพูดว่า คนที่จะเป็นเลขานุการของฉันทุกคนต้องกล้าเธอจะกล้าพอขึ้นไปดูศพข้างบนกับฉันไหมมีอีกหลายศพ ผมหมดเสียงตอบใจหายวูบอะไรกันมีอีกหลายศพอนิจจาเอ๋ยบัดนี้ใจยังไม่หายสั่นคลอนท่านจะชวนเขาไปหากรรมอีกแล้วแทบจะร้องออกไปอยู่แล้วว่าไม่ขอรับประทานตำแหน่งนี้แต่เกิดมานะขึ้นมาศพก็ศพผีก็ผีโดนมามากแล้วต้องใจแข็งบ้างละอีกทั้งท่านเจ้าคุณก็อยู่ทั้งคนเพราะอุ่นใจบ้างท่านแกร่งดีเหลือเกินสมเป็นผู้ปกป้องลูกสาวทั้งหมดได้ เราเดินขึ้นบันไดหินอ่อนอย่างตอนกลางวันอีกผมแข็งใจเดินตามแต่รู้สึกขนลุกเกลียวภาพชายแก่เมื่อกี้ยังติดตาอยู่พอถึงห้องข้างบนเจ้าคุณก็เปิดไฟสว่างรู้สึกค่อยยังชั่วแล้วนำไปยังศพบิดาท่านก่อนผมมองเขม็งไปยังศพที่เห็นอยู่ในโลงใจคอไม่ค่อยดี เมื่อกี้ที่เอะอะกันข้างล่างพ่อฉันเองเด็กๆกลัวกันนักแต่ท่านไม่เคยทำใคร ท่านพูดดังนั้นผมถึงกับชะงักเกิดกลัวเสียวเข้าไปในห้วงใจเมื่อกี้ศพนี้ออกไปเดินให้เห็นแล้วกลับมานอนนิ่งตาแห้งเหี่ยวรู้สึกเสียใจที่หลวมตัวเข้ามาหาเคราะห์เจ้าคุณกวักมือให้ผมตามท่านไปอีกห้องหนึ่งผมเข้าที่คับขันเสร็จแล้วถ้าจะไม่ไปจะอยู่ได้หรือในห้องนี้ท่านเปิดไฟก็เห็นอีกศพหนึ่งเช่นเคยที่หน้าศพมีเครื่องบูชาและภาพถ่ายตั้งไว้ด้วย นี่ลูกชายคนโตของฉัน ท่านว่าผมดูภาพที่ตั้งไว้ยังหนุ่มแท้ๆแต่ทำไมอายุสั้นแต่ไม่ใช่ธุระที่จะถามทั้งไม่สมัครใจจะรู้และไม่สมัครใจจะเข้ามาอยู่แล้วแต่ศพนี้ใส่โลงทองทำธรรมดาไม่ทำโลงกระจกผมถอนใจสะท้อนบ้านนี้เก็บศพไว้เป็นสุสาน มาอีกห้องหนึ่งก็มีอีกศพอีกอะไรกันเจ้าประคุณเอ๋ยป่าช้ามีไม่เอาไปไว้สุ่มกันอยู่กับบ้านเล่ากับโกดัง นี่เมียฉัน ท่านพูดแล้วทรุดนั่งเก้าอี้ข้างศพเขาหน้าโศกเชื่อมยังนึกถึงความหลัง ฉันต้องมานั่งห้องนี้นานๆเสมอ ผมไม่ได้ตอบอะไรรู้สึกหนาวราวกับหน้าหนาวท่านเดินต่อไปอีกห้องผมต้องเป็นช้างเท้าหลังจะแยกกับท่านก็เห็นจะขาดใจตายจะหนีลงไปข้างล่างก็มีศพอีกหลายศพที่ต้องผ่านและต้องช็อกตายเสียไม่ห้องใดห้องหนึ่ง ท่านพาต่อไปอีกครั้งผ่านไปอีกห้องหนึ่งเอาไปไหนไปกันมันเข้าลึกแล้วเราเอ๋ยตายก็ตายหมดเรื่องไปห้องนี้มี5 ศพทุกๆศพวางเจ้าระเบียบดีและมีรูปถ่ายประจำทุกโลงเจ้าคุณยืนนิ่งอาการสลดใจส่วนผมเข้าไปดูภาพถ่ายเพราะเห็นเป็นหญิงทั้งนั้น พอเห็นหน้าภาพของผู้ตายมือเท้าอ่อนหัวใจระลิกแทบร้องออกมาดังๆกรรมอะไรของผมเช่นนี้ทุกๆภาพนั่นคือหญิงที่ร่วมโต๊ะอาหารเมื่อกี้ทั้งนั้นเจ้าคุณฉวยมือผมออกจากห้องนั้นไปทันทีไปอีกห้องหนึ่งหัวใจผมไม่อยู่กับตัวเสียแล้วบัดนี้ลมออกหูดังวีดหมดความบังคับตัวเองเหมือนไม่ใช่ตัวถูกจูงไปเหมือนคนถูกเข็นไปไม่มีความรู้สึกว่าเท้าเดินไปหรือลากไป ห้องใหม่ก็มีศพอีกผมอยากจะร้องว่าได้โปรดเถิดใต้เท้าผมจะตายอยู่แล้วแต่ร้องไม่ออกไม่รู้เสียงหายไปไหนหมด เจ้าคุณหยุดนั่งในห้องนั้นเราชี้ให้ผมดูภาพที่อยู่ในกรอบทองพอดูปราดเดียวผมก็ร้องออกมาด้วยความกลัวสุดขีดคุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยลูกถึงขั้นสุดแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยภาพนั้นคือภาพของตัวเจ้าคุณเองผมเซไปติดผนังอีกด้านหนึ่งเจ้าคุณนั่งหันหลังให้นิ่งราวกับรูปปั้นแต่บัดนั้นร่างเจ้าขุนค่อยๆจางหายไปเหลือผ้าดำผืนหนึ่งแขวนอยู่ที่พนักเก้าอี้ผมแผ่ร้องจนเสียงคับตึกพุ่งตัวออกหน้าต่างกระจกเป็นตายไม่นึกถึงหน้าต่างกระจกทานไม่ได้แตกโครมตัวผมร่วงไปบนกันสาดข้างนอกแล้วกระท้อนลงไปทางน้ำของบ้านที่ติดกันแล้วผมก็หมดสติ เหตุการณ์ต่อมาเป็นดังนี้คือคนทำสวนสองคนในบ้านโน้นได้ยินเสียงผมร้องให้ช่วยเขามายืนดูกันแล้วไม่เห็นอะไรเห็นแต่หน้าต่างกระจกดำมืดอยู่ธรรมดาที่เคยเห็นแล้วมีร่างผมพุ่งออกมาแล้วหล่นลงน้ำเขาทั้งสองงงงันอยู่เป็นครู่เมื่อเห็นผมจะจมน้ำตายในคูบัวเขาทั้งสองจึงช่วยกันฉวยข้อมือผมดึงขึ้นมาคนในบ้านนั้นอีกหลายคนได้ช่วยแก้ไขจนผมฟื้นตัวผมได้พยายามเล่าความให้ฟังตั้งแต่ต้นทุกคนตาโพลงแล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นดูไปทางตึกยังเสียวสยองผู้หนึ่งในจำนวนที่ล้อมผมอยู่เล่าว่าท่านเจ้าขุนผู้เป็นเจ้าบ้านตายเสีย3 เดือนมาแล้วทั้งลูกเต้าและเมียเก่าตายมาก่อนก็เก็บศพไว้ทั้งนั้นพอท่านตายเมียน้อยทนอยู่บ้านที่เก็บศพไว้เป็นสุสานไม่ไหวจึงพากันย้ายไปพักที่อื่น บ้านปิดประตูลั่นกุญแจไว้นานแล้วตั้งใจจะรวมกันเผาในปีหน้า ในที่สุดผมจึงรู้ว่าผมเข้าบ้านผิดบ้านที่ผมจะมาสมัครงานนั้นที่แท้จริงก็คือบ้านที่ล่วงหน้าต่างลงมานี่แหละหลงเข้าบ้านผิดเพราะดูป้ายชื่อไม่ทั่วชื่อเจ้าบ้านเหมือนกันแต่สร้อยนั้นผิดกันดูแต่ชื่อแล้วมั่นใจว่าใช่จึงต้องเป็นเลขานุการผีจนแทบเอาตัวไม่รอดอยู่ๆแส่เข้าไปหากรรมเองแท้ๆ